ครับพวกเราชาวเกมวันนี้ผมจะมาเล่นเกมแรงสายกันนะครับ ก็ กูมีปืนสุดเท่ผมมีปืนสุดเท่นะครับครับ
ยิงนัดเดียวตายกันเรียบเลยครับ
ก็ วันนี้เดี๋ยวผม วันนี้เดี๋ยวผมจะไม่อยากพูดคำหยาบเท่าไหร่นะครับ แต่ผมจะพูดคำหยาบเอาช้างเอาช้างมันฮาฮาก็พอนะครับ ทางในฮาฮาผมเออผมพูดคำหยาบนะครับ
โอ้โห
นี่ครับ ผมมีปืนลำใหม่ของผมปืนนี้มันก็ปืนเก่าแล้วครับ แต่ว่าผมรอรอนานมากครับกว่าผมจะได้มันครับ มันก็คือ
ไม่เล่นเขาจะแคสเกม
มันก็คือปืนหน้าไม้ครับ
ที่
นี่ครับ ก็
กำลังแคสเกม
นี่ครับ
แคสแล้วหนึ่งสองสาม
นี่ครับ นี่ก็ ก็เดี๋ยวเพื่อนผมจะ เล่นบางช่วงนะครับ
แคสแล้วมา
เดี๋ยวเพื่อนผมเดี๋ยวเพื่อนผมจะเล่นบางช่วงนะครับ ก็
โอ้โหนามาสุดยอดมากบันซี่ขี้ไม่
นี่ครับ เฮ้ยแน่นมันเพื่อนผมพูดครับ ผมผมไม่เกี่ยว นี่ครับดูนะ
เขาปั้น
ป้อง headshot
ชื่อช่องมึงชื่ออะไร
ข้าวปั้นโอทีวี
ฮะ
ข้าวปั้นโอโอทีวี
โอโอทีวี
อ่ะโอโอทีวี
เขาปั้น
นี่ครับเฮ้ยฟังดิ เฮ้ย
ตอนนี้ก็อยู่ในช่องบาร์เกมมิ่งทีวีกันนะครับ แล้วมีแขกรับเชิญพิเศษอย่าพูดก่อนได้ไหม
เออเขาได้ยินชื่อใครมาครับไหมครับชื่อช่องครับป่ายังไม่ทีวีครับ
เจ้าคุณจะแลเชิญพิมพ์ภาษาอังกฤษครับ
ขอขอบคุณนะครับ
ทำ
คุณฝากติดตามช่องป่าเกมมิ่งทีวีและ
มากครับ
แม็กพงพิพัฒน์ด้วยนะครับ ก็นี่ไง ก็อันนี้เป็นเกมออฟไลน์นะครับ เล่นกับเราครับไม่ได้เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมมีทีนทีครับทุกคนผมมีแข่งเดียดีนะครับ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวผมจะปาระเบิดใส่คนเล่นๆนะครับ
ติ๊กตุ๊ดกับแม็ก
เออเดี๋ยวผมขอรถสักแป๊บนะครับ
ได้มาเรื่องที่สนามมวยครับ
เฮ้ยมึงมึงสวนรถกูมาดิเออ
พี่ตุ๊ดครับ
เข้ามาดิเหี้ย
แม็ก
พวกมึงนี่ไม่เคยเกอเลยเลย
ส่วนผมใช้ไวกิ้งดีกว่า
นี่ครับผมก็พูดจากที่บากชวนนะครับจริงไหมครับทุกคน
เลยอะบาทตอนนี้ก็มีคนแขกรับเชิญอีกคนหนึ่ง
นี่ครับ
เฮ้ยเข้าบ้านไปซื้อรถดิ
ทีวีครับ
เออ
กำลังแคส
เออตังค์ไม่มี
อ้าวจริงอ่ะมึงห้ามตายเด็ดขาด
ใช้เยอะเลย
นี่ครับ
ผมบอกให้นะครับ เข้าบ้านจะตายในสามสองหนึ่งศูนย์
ไม่ตาย
แบะตายข้อ
นี่ครับก็เดี๋ยวผมจะไปขับรถเล่นกันแล้วนะครับ
มาดิ
ไปเลย
เฮ้ยเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านไปทางไปทาง
เอียด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จอดก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะ
นี่ชื่อเกมมาแล้วนะ
เกมสตาร์ไวกัส
เดี๋ยวผมจะไปดิสนามบิน สนามบินดอนเมืองจากเก่งสอบประกาศเฮ้ยไม่ใช่ครับนอน
คนเรื่องนะครับคนเรื่องนะครับ
เอามุกเกมเกมผม
เขาปั้นระวังตำรวจจะตามมานะ
เออ เออ
เฮ้ยอย่าพูด
เขาแค่เกมอยู่
ทำไมไป
นี่ครับ
ไปเราจะไปกันครับเฮ้ยเฮ้ยเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน่
เออนี ครับ
ผมเป็นไอ้ยักษ์
สวย
แต่มันสามารถ
นี่ครับเออนี่เพื่อนผมพูดนะครับ
เฮ้ยเพื่อนอยากกูได้
ชื่อว่าเกมอะไร
ยักษ์ต้องตายครับยักษ์ต้องตายครับ
ไปได้ไหม
เขาแค่เกมอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮีย
แล้วก็เล่นไปได้
นี่ครับผมจะพบเดี๋ยวจะมาปล้นรถคันนี้กัน
คนละไอ้เหี้ย
เฮ้ยไปดิเข้าบ้าน
เดี๋ยวกูจะปล้นรถนะ
ไททันเลย
ไอ้เฮียรัมโบ้
หยิดแม่นี่ครับ นี่ครับคันที่ผมต้องการครับแลมโบหรือเรียกชื่อในเกมนี้ว่ากันลบปิโนนั่นเองครับ
เย็ดเป็ด
ไวกิ้งดีกว่า
นี่ครับอ่าพวกนี้มันขวางทางชนไหมครับก็ไม่ต้องสนใจครับเดี๋ยวผมจะปล่อยปาระเบิดใส่เครื่องบินเล่นกันครับทั้งที่ผมมีอันเดียวแต่ผมใช้ปืนหลอดฉีดยายิงกันแตกครับ
ไม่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 ไอ้ไม่ ขับบ้านทำไมไม่เอาไปขายมึงชนมามึงเอามาเล่นๆเลยนะเนี่ยเฮีย
ใช่
กดโกง
ก็นี่เป็นภาระที่ผมจะใช้ในการมาเอ๊ะ
ยิงหัว
แป๊บนึงครับคันนี้ผมขับไม่ค่อยได้เพราะมันเร็วเกินไปครับ
แม็กได้ปืนโคตรโกงอีก
แต่ว่า แต่ก็เร็วไม่เท่ากับ เอส เอ็กซ์ อาร์ รถเครื่องอันนี้ผมโคตรชอบครับ
อุ้ยเบียด
เดี๋ยวผมจะได้ดูภายหลัง
พี่ตอนนี้มันจับแล้ว
เสียครับเดี๋ยวผมไปค่อยเออค่อยรู้อะไรเดี๋ยวผมไปหา เอส เอ็กซ์ อาร์ ก่อนนะครับความเร็วที่สองร้อยกว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมง
ชื่อภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยอ่ะ
ชื่อช่องกู
ฮะ
ชื่อช่องกู
เออ
ภาษาอังกฤษ
ชื่อข้าวปั้นโอโอทีวี
โอโอโอสามตัว
โอโอโอทีวี
เออข้าวปั้นโอโอทีวีเนี่ย ก่อนนี่ครับ เดี๋ยวผมจะไปหา S X R แล้วเฮ้ยหารู้ทางน้ำรู้เชืองเลยแฟดครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้แฟดกันนะเอ้ยเอ้ยไม่ครับเออผมไม่ได้ซ่อมรถ เออผมมีประแจครับ
เข้าบ้านไหนบอกจะไปบ้านเครื่องบิน
ไม่มีเครื่องบินปอนครับก็
ใช่
ขับรถมึงไม่ดูตามมาตาเรืออ้า
ไม่เข้าบ้านไม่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 
ย มันมันไม่ไอ้เขตทำไมล้ม อ๋อเมื่อกี้ผมเพิ่งจะชนน้ำมันตอนนี้ไปครับมันก็ล้มลงมานอนขวางถนน ช่างหีพ่อ นะครับเดี๋ยวคนเดี๋ยวปืนที่ผมให้ในวันนี้ตอนอยู่บนรถก็ผมไม่มีปืนที่อะไรใช้บนรถครับ ข้อผมเลยติดตั้งปืนใช้บนรถ
เอาเลย
แต่ผมมีแค่ปืนนี้ปืนเดียวครับที่แรงมาก ยิงหนึ่งทีคนถึงกับตายครับทุกคน
สุดท้าย
เออไม่
เอ๊ะ
เข้าบ้าน
รถกวน
มึงจะเล่นครบกี่ชั่วโมงอันเนี้ย
นานนะครับ
ยิงก็ยิง
อ๋อเพื่อนผมถามอะไรมาไม่รู้ครับผมผมจะถ่ายเรื่อยๆครับ
ต่อยหัวต่อย
แต่กับผมอ่าคันนี้ก็เร็วพอๆกับ เอ อาร์ ครับ
ยิงยิง
ผมไม่เอาครับผมจะ พูดปุ๊บพูดจะ เอ อาร์ ปั๊บ
อ่ะ
พูดจะ เอ อาร์ ผมจะ อาร์ แล้วครับทุกคนนี่ไงครับแต่แต่มันหัวทิ่ม ผมแบบนี่เดี๋ยวผมจะดู
เอาเงินที่ไม่ใช่ปืนไหน
มาเลยผมมาเลยมาเลยผมจะเนี่ยครับคันสภาพรถคันนี้ครับนี่ครับสวยมากครับ
อ่านจบแล้วก็พ่อคลิปผมจะ
มันเร็วด้วยครับซึ่งเร็วกว่าคาราปิโน่คันที่ผมขี่เมื่อกี้
อ่า พดปั๊บช็อตปั๊บ
นี่ครับนี่มันเร็วมากนะครับ
ต่อไปตัดต่อออดไปตัดต่อคิว
บุ้ม เอียด
เอ้ย
นี
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
่ครับเป็นไงครับ
ได้เงินห้าดอลลาร์
ป่า อ่ะบวกชื่อเสียง พอ
ทุกคนไปกันหมดแล้ว
นะครับก็เดี๋ยวผมขอกลับบ้านกันนะครับ เออเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมถ่ายอะไรวันนี้ครับบาย
ไม่อะไร
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้กันแล้ว